จังหวัดตราดจัดงานรัฐพิธีวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในงานรัฐพิธีวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีข้าราชการลูกจ้างและพนักงานรัฐวิสาหกิจเข้าร่วมณศาลาประชาคมจังหวัดตราด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรีทรงครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รวม เก้า ปี ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด ตามประวัติศาสตร์ทรงมีบทบาทสำคัญทางการปกครอง เช่น การตั้งสภากรรมการองคมนตรี การตรากฎหมายควบคุมกิจการสาธารณูปโภค และการปฏิรูประบบเทศบาล ในด้านการศึกษาและวัฒนธรรม พระองค์ทรงจัดตั้ง ราชบัณฑิตยสภา ปฏิรูปการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย และให้จัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับอักษรไทยสมบูรณ์ ชื่อพระไตรปิฎกสยามรัฐ รวมถึงการก่อตั้งหอพระสมุดแห่งชาติ ทรงสวรรคตเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สิริพระชนมพรรษา สี่สิบเจ็ด พรรษา นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีวันระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณหอประชุมสุพรรณิกาศาลากลางจังหวัดนครนายกโดยมีรองผู้ว่าข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดทรงขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทรงมีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานประชาธิปไตยและทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกแก่ประชาชนเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พสกนิกรชาวไทยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ณหอประชุมปางศรีดาศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรและวางพวงมาลาถวายราชสดุดีกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้านอาทิการปกครองโปรดให้ตั้งสภากรรมการองคมนตรีทรงตรากฎหมายเพื่อควบคุมการค้าขายที่เป็นสาธารณูปโภคและการเงินระบบเทศบาลด้านการศาสนา การศึกษา ประเพณีและวัฒนธรรม ทรงปฏิรูปการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย โปรดให้จัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับพิมพ์อักษรไทยสมบูรณ์ ชื่อว่าพระไตรปิฎกสยามรัฐ เป็นต้น พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับการยกย่องจากยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื่องในวโรกาสฉลองวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี